พี่อะมีเบาหวานน้ำตาลสะสมอะค่ะสูงถึงระดับ 7 แล้ว แล้วก็ไขมันในเลือด 230 พี่ทานหลังอาหารเช้า 1 เม็ดแล้วก็พี่ทานก่อนนอน 1 เม็ดรู้สึกว่าเริ่มดีขึ้น แล้วก็ทานแบบนั้นนะเรื่อยมา 3 เดือน พอหลังจาก 3 เดือนพี่รู้สึกพี่เริ่มหลับแล้วแล้วหลับก็คือเริ่มหลับสนิท
คุณแม่มีอาการป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบนะคะก็ประมาณ 2 ปีแล้ว ก่อนเริ่มทานนะคะคือมีภาวะความดันที่ค่อนข้างสูง ก็คือวัดได้ประมาณ 130ถึง140หลังจากที่เราแบบเริ่มปรับมาทานตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือความดันค่อยๆลดลงเหลือประมาณ 90ถึง100
เป็นไมเกรนนะคะก็ทานยาคุณหมอเนี่ย4 ชั่วโมงก็ไม่หายพอทานแล้วอะค่ะก็เห็นผลตั้งแต่กล่องแรกเลยก็คือแบบอาการมันเป็นหนักๆอะก็ดีขึ้นมากอะค่ะค่ะแล้วก็ส่วนเรื่องของความดันก็ลดลงตามลำดับจาก150ก็ลงมาเหลือ120
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณปิวปิยดานะคะ
สวัสดีค่ะ
จากผลิตภัณฑ์
ค่ะ
KO นะคะก่อนเริ่มทานนะคะ
ค่ะ
มีอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะก่อนเริ่มทานเนี่ยเป็นโรครูมาตอยด์ชนิดเดินไม่ได้แล้วค่ะยกแขนไม่ได้แล้วแล้วก็มีภาวะหยุดหายใจ 38 ครั้งต่อชั่วโมงเข้าแลบมาแล้วแล้วก็หมอบอกว่าจะต้องใช้ sleep pad นอนเพราะว่ามีภาวะที่เคยไม่หลับมาถึง 72 ชั่วโมงคือไม่มีความง่วงเลยแต่ร่างกายอยากหลับคือเป็นแบบนี้มา 3 ปี
3 ปี แต่ว่าในช่วง
3 ปีค่ะ
3 ปีนี้ก็คือคุณปิวก็มีการ
ทรมานมาก หาหมอตลอด
หาหมอตลอดแล้วคุณหมอให้คำแนะนำยังไงอะคะ
ค่ะ ไม่มีค่ะคุณหมอให้ทานแค่ยาลดภาวะซึมเศร้าตัวเดียวกับใช้ sleep pad นอน
การใช้ Sleep Pack ก็คือเพื่อ
เพื่อหมอบอกว่าอาการนี้อาจจะเป็นเส้นเลือดตีบได้ ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ประกอบกับภาวะที่พี่มีเบาหวานน้ำตาลสะสมอะค่ะสูงถึงระดับ 7 แล้ว แล้วก็ไขมันในเลือด 230 แต่ว่าน้ำตาลเนี่ยหมอให้ดูแลตัวเองยังไม่ให้ยา
ค่ะ ก็คือในส่วนของอาการเบื้องต้นที่คุณปิ๋วเล่าให้ฟังเนี่ยจริงๆก็เป็นเกิดจากระบบเลือดก็คือเลือดไปเลี้ยงระบบสมองได้ไม่เพียงพอนะคะแล้วก็แต่ว่าหลังจากในช่วงของการเริ่มทาน
ค่ะ
KO ตัวเนี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ช่วง 1 เดือนแรกก็คือพี่ทานหลังอาหารเช้า 1 เม็ดแล้วก็พี่ทานก่อนนอน 1 เม็ดพี่ก็ว่าดีขึ้น
ค่ะ
รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นแล้วก็ทานแบบนั้นนะเรื่อยมา 3 เดือนพอหลังจาก 3 เดือนพี่รู้สึกพี่เริ่มหลับแล้วแล้วหลับก็คือเริ่มหลับสนิทเพราะว่าก่อนหน้านี้คือเราหลับแต่เราหลับไม่สนิทแต่พอเราทาน KO เราสามารถที่จะมีความง่วงในระดับ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนได้ละแล้วก็สามารถว่าเราเคยไม่สามารถตื่นนอนตอน 7 โมงได้แต่เราตื่นนอนตอน 7 โมงได้หลังจากที่เราทาน KO มา
ก็คือกลไกการทำงานของสมองเริ่มปรับสมดุลมากขึ้นนะคะ
เริ่มปรับสมดุลค่ะ
ระบบหัวใจก็สามารถที่จะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงที่
ค่ะ
สมองได้ดีขึ้นแล้วตอนนี้จากตอนแรกนะคะที่คุณปิ๋วบอกว่าเป็นรูมาตอยด์เดินไม่ได้
อ๋อ
แต่ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะ
เดินได้จากนั่งไม่ได้นั่งได้ค่ะแล้วตอนช่วงที่ว่าเป็นรูมาตอยด์กับนอนไม่หลับขอบตานี่คือดำมากคือเนื้อตามข้อดำมากตอนนี้เริ่มจางลง
คะ เนื้อ รับประทานยังไงบ้างคะ
ตอนที่ว่าเราเริ่มหลับแล้วเนี่ยแต่เราอยากให้หลับสนิทมากกว่านั้นก็เลยใช้วิธีว่าทานหลังอาหารเช้า2เม็ดไปเลยแล้วก็ก่อนนอน2เม็ด
ค่ะ อื
แต่พอหลังจากที่ทานแบบนี้รู้สึกว่าหน้าสดใสขึ้นกว่าทานเม็ดเดียว
ม ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณปิ๋วมากนะคะที่แบ่งปันประสบการณ์เป็นวิทยาทานให้กับผู้ชมท่านอื่นๆเพื่อจะได้ใช้วิธีในการดูแลสุขภาพแบบธรรมชาติบำบัดค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ